สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเรานะครับจะมานำเสนอสไลด์ของอาจารย์ Selalad Aroontanya ครับ ในกลุ่มของเรานะครับจะนำเสนอในหัวข้อที่ชื่อว่าโปรตีนในพืชครับ โปรตีนเนี่ยสำคัญอย่างไรครับ ควรกินเท่าไหร่ถึงเพียงพอนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าโปรตีนเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานสำคัญครับของร่างกาย และนอกจากนั้นเนี่ยโปรตีนยังให้ประโยชน์ต่างๆด้วย เช่นโปรตีนเนี่ยจะช่วยไปบำรุงกระดูกครับบำรุงผิวหนัง และบำรุงกล้ามเนื้อด้วยครับ ปริมาณโปรตีนนะครับที่ต้องการได้รับต่อวันนะครับ จะขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเป็นเพศอะไร อายุเท่าไหร่ครับ แล้วก็สุขภาพเป็นยังไงสูงส่วนสูงและน้ำหนักเนี่ยเท่าไหร่ครับ โดยถ้าสมมติคุณเป็นผู้หญิงที่สุขภาพดีเนี่ยคุณต้องการปริมาณโปรตีนนะครับ50 กรัมต่อวันครับ แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่สุขภาพดีเนี่ยต้องการปริมาณโปรตีน 60 กรัมต่อวันครับ แหล่งโปรตีนที่ควรเลือกและควรหลีกเลี่ยงนะครับ โปรตีนที่ควรเลือกครับควรจะเป็นโปรตีนที่มาจากเนื้อเป็ด เนื้อไก่และเนื้อปลาครับ เพราะว่าเนื้อสามชนิดนี้ครับมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงครับและมีไขมันต่ำครับ แล้วก็การทดแทนโปรตีนจากพืชนะครับ คือในเทศอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีเทศกาลกินเจใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะบริโภคเนื้อสัตว์เป็นโปรตีนได้ เราจึงต้องบริโภคครับพืชแทนโดยกลุ่มของพวกเรานะครับ ได้นำพืชทั้งหมดครับ 5 ชนิดครับมาตรวจสอบว่ามีปริมาณของโปรตีนเท่าไหร่และควรบริโภคอะไรครับ โดยพืชที่กลุ่มของพวกเราครับนำมามีถั่วเหลืองครับอะโวคาโดครับ แล้วก็ถั่วแดง ถั่วลิสง แล้วก็เม็ดบัวครับ
มาเริ่มกันที่ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และหลากหลาย เพราะอุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต กรดอะมิโน และยังมีไขมันที่ดีนะคะ แล้วก็มีเส้นใยอาหารสูง มีวิตามินและก็เกลือแร่นะคะ อีกทั้งยังหาซื้อได้ง่าย ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้จากถั่วเหลืองนะคะ เช่น เต้าหู้ น้ำเต้าหู้ค่ะ อาหารเจแปรรูปต่างๆนะคะ ปริมาณโปรตีนของถั่วเหลืองต่อ 100 กรัมนะคะ อยู่ที่ 38 กรัม ข้อควรระวังในการกินถั่วเหลืองนะคะ ในถั่วเหลืองที่ยังต้มไม่สุกหรือว่ายังผ่านความร้อนมาไม่ถึงที่นะคะ ก็จะมีสารการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์เพปซิน ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยโปรตีนค่ะ การที่เรากินถั่วเหลืองดิบจะทำให้คุณภาพในการย่อยโปรตีนของเราลดลงค่ะ
ต่อมานะคะ ประโยชน์ของอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดนะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการปกป้องเซลล์ภายในร่างกายไม่ให้ถูกทำลายค่ะ นอกจากนั้นนะคะอะโวคาโดนะคะ ยังเป็นผลไม้ที่ลดริ้วรอยได้ดีกว่าผลไม้อื่นๆอีกค่ะ ต่อมานะคะ ข้อเสียของอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดนะคะ ไม่สามารถรับประทานแบบดิบได้ค่ะ เนื่องจากนะคะ มีสารแทนนินเป็นจำนวนมาก และมีรสชาติขมค่ะ ถ้าทานดิบเป็นจำนวนมาก จะทำให้ปวดหัวค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้รับประทานแบบสุกค่ะ
ค่ะต่อมานะคะ ถั่วแดงค่ะ ถั่วแดงนะคะจัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพชนิดหนึ่งค่ะ โดยโปรตีนที่ได้จากถั่วแดงนะคะ มี สารอาหารเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ได้เลยทีเดียวค่ะ แถมยังไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายอีกด้วยนะคะ โดยถั่วแดงปริมาณ 100 กรัมนะคะ ให้โปรตีนถึง 24 กรัมค่ะ ถั่วแดงนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ในสารอาหารในถั่วแดงนะคะ มีส่วนช่วยในการช่วยขับถ่ายค่ะ แถมยังป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ ถั่วแดงนะคะยังช่วยขจัดของเสียที่ยังตกค้างอยู่ในทางเดินอาหารค่ะ และมีสารแอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารต้านออกซิเดชันอีกค่ะ โดยถั่วแดงนะคะไม่ได้มีแค่ประโยชน์อย่างเดียวนะคะ ถั่วแดงยังมีโทษอีกค่ะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเกาต์นะคะ ไม่ควรรับประทานถั่วแดงค่ะ เนื่องจากสารอาหารในถั่วแดงนะคะ จะไปกระตุ้นค่ะทำให้เกิดอาการข้ออักเสบกำเริบได้ค่ะ
ต่อมาถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงอุดมไปด้วยโปรตีน ไขมันดี เส้นใยอาหาร และสรรพคุณด้านสุขภาพต่างๆ มากมายค่ะ เช่น บำรุงหัวใจ รักษาและป้องกันโรคเบาหวาน ต้านมะเร็ง ทั้งยังมีราคาถูกเมื่อเทียบกับถั่วชนิดอื่นๆ ค่ะ ประโยชน์ของถั่วลิสงนะคะ 1. ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยในการเจริญเติบโต 2. ช่วยบำรุงสมองและประสาทตา ช่วยเสริมสร้างความจำ และยังมีโคลีนที่ช่วยควบคุมความจำอีกด้วยค่ะ ปริมาณโปรตีนของถั่วลิสงต่อ 100 กรัมนะคะ เท่ากับ 26 กรัม โทษของถั่วลิสง ถั่วลิสงเป็นกลุ่มอาหาร เสี่ยงที่มักพบสารพิษ ซึ่งเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารอะฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารพิษร้ายแรงต่อสุขภาพของผู้บริโภคโดยเฉียบพลันค่ะ
ต่อมานะคะเม็ดบัว เม็ดบัวมีสรรพคุณทางยามากมายค่ะ และยังอุดมไปด้วยสารวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็เม็ดบัวเนี่ยจะอุดมไปด้วยโปรตีน 1.17 กรัม เม็ดบัวนะคะจะมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ก็คือจะดีต่อการลดน้ำหนักมากๆค่ะ เพราะว่าเม็ดบัวเนี่ยเป็นธัญพืชที่มีไฟเบอร์สูง แล้วก็ จึงทำให้มันอิ่มได้นานมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของสุขภาพหัวใจด้วยค่ะ เพราะว่า จะช่วยให้เลือดนะคะ ไหลเวียนไปยังหัวใจแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ผู้ที่มีอาการแพ้ธัญพืชหรือว่าเม็ดบัว ซึ่งมีน้อยคนมากที่แพ้ แต่ถ้าให้หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ